อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตตสหัสสานิ พุทธชาลปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตตสหัสสานิ ธรรมชาลปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่วอนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตตสหัสสานิ ปัจเจกพุทธชาลปริเขเต รักขันตุสุรักขันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิ จงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมครอบรอบทั่ว อนัตตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิ สัง
ได้
พื้นที่
พื้นที่หนึ่งเสร็จแล้วเราก็ใส่ตู้นะครับใส่ตู้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นข้างบนนะครับก็ทยอยกันขึ้นไปนะครับ
นะฮะอยู่ที่บริเวณ
ก็ทำบุญเททองหล่อพระประธานเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญนะครับ
FM 101 นะครับ
มาปิดทองพ่อทันใจหลวงพ่อผิวนะครับระฆังเอาไว้นะครับขอเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาถึงก็ดีนะครับ ที่ทำบุญเสร็จแล้วก็ดีก็ขอเรียนเชิญรับประทานอาหารนะครับเรามีโรง
เลยนะครับตอนนี้
ทานอยู่ด้านในนะครับ
สามเพียงจะนะครับโรคพยาบาล
นะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับเรามาทำบุญกันซะก่อนนะครับ
ที่สวด พระพุทธมนต์เนี่ยได้นั่งฟังกันอย่างสบาย
นะครับ ประกาศนะครับท่านที่เป็นทานของเรานะครับ
ช่วยกันนะครับ
ท่านที่นำพระป่ามาทอดในวันนี้นะครับ
ให้สืบทอดต่อไป
ทางวัดเราบอกว่าพร้อมแล้วนะครับ ท่านก็ขอเรียนเชิญเข้าสู่พิธีนะครับ
นะฮะในการสืบทอดต่อไปนะครับ
มาทำบุญซะก่อนนะครับ เขียนชื่อนามสกุลนะครับ เราจะเก็บทองดวงท่านประดิษฐานไว้ใต้ฐานพระประธานนะครับ
มาเป็น
ส่วนทองแท่งนะครับ แท่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ แท่งละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ
มีพิธีการเททองหล่อนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านประชาเตรัตน์
สจ.สุวิชัยตระกูลทองนะครับก็เดินทางมาร่วมในงานด้วยนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใน จังหวัดชลบุรีของเราก็คงจะร่วมเดินทางมาเข้าในพิธีการในครั้งนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าน นายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชานะครับท่านนายกฉัตรชัยทีมกระจ่างนะครับรวมไปถึงท่านอาคมพันธ์เฉลิมชัยนะครับก็คงจะร่วมเดินทางมาในครั้งนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คงจะเป็นหน้าที่ของประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นนะครับอย่างอาจารย์สัญญามังกรและก็ผม DJO นะครับจากป้าป้าเรดิโอ FM 101 MHz ก็ขอทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ในกรณีพิเศษก่อนนะครับส่วนในจังหวัดชลบุรีนะครับท่านประชาเตรัตน์นะฮะ ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณสื่อนะครับสื่อจากทางช่อง 5 ก็ดีนะครับช่อง 3 ก็ดีนะครับที่มาร่วมทำข่าวนะครับในการทำประชาสัมพันธ์ ในการเททองหล่อครั้งนี้นะครับเททองหล่อพระประธานสถานต่อไปในอนาคตผมมั่นใจได้เลยว่าข่าวของ watkhaophrakru แห่งนี้จะต้องกระจายนะฮะออกไปให้กับใครหลายๆคนที่นิยมนะฮะแล้วก็ ชอบในเรื่องของการเดินทางเที่ยวในเรื่องของพุทธสถานนะฮะได้แวะเวียนมากราบไหว้บูชานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
เดี๋ยวรอ
ที่ทางด้านของทีโก้ขับชลบุรีโยธามาวางนะครับสุขขึ้นลงนะครับก็เป็นสมขึ้นอีก
ข้างหน้านี่เราเดินทางขึ้นมา นั่งทำสมาธินะฮะทิ้ง
เอาคุณสมเกียรติว่าต่อเลยคุณสมเกียรตินะครับเชิญครับ
ความเครียดทางโลกขึ้นมาหาความสงบนะฮะในบางครั้งนะฮะบนเขาพระครูแห่งนี้ได้เลยในอนาคตนะฮะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ มาทำบุญกัน
ซึ่งแน่นอนด้วยภูมิทัศน์นะฮะแล้วก็วิวทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศของการท่องเที่ยวแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการท่องเที่ยวชลบุรี มาเจอนะฮะแล้วก็ร่วมที่จะบูรณาการเรียนมาศรีราชาบ้านเราได้อีกเยอะเลยนะครับ
ครับเอาเลยนะครับในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอต้อนรับเลยนะครับท่านที่เพิ่งจะขึ้นมานะครับบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้ที่มีจิตศรัทธาทั้งหลายเพราะว่าเดี๋ยวกำหนดการบอกว่า 13 นาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงใหญ่เชิญชวนเลยนะครับเชิญชวนทุกท่านเลยนะครับในโอกาสนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสำหรับพี่น้องชาวศรีราชานะครับ ร่วมด้วยช่วยกันทั้งสร้าง ศาลาวิปัสสนาศาลาสมาธิ รวมไปถึงสร้าง ใช้ ในเรื่องของพิธีกรรมทางด้านศาสนาแล้วก็มีไว้ให้กราบไหว้บูชาต่อไปในอนาคตนะครับยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆท่านด้วยนะครับที่ร่วมเดินทางมาในวันนี้นะครับแล้วก็
พิธีเท นะครับกราบนมัสการกราบ
แล้วก็จาก คุณราเชษฐ์สังวานรวมไปถึง
ทางด้านของ
ศิษยานุศิษย์จากวัดทรงเมตตาธรรมเนี่ย
พระพุทธรูป นะครับและก็เตรียมตัวที่จะนั่งทำพิธีท่านบอกว่าไม่เป็นไรสำหรับสำนักสงฆ์ของ
ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับ ซึ่งท่านเป็นเจ้า
ช่วยกันหลายฝ่ายครับงานจะสำเร็จลุล่วงไปต้องดีนะครับทำคนเดียวทำไม่สำเร็จนะครับต้องช่วยกันนะครับช่วยกันโอ้นี่
จะทำบายสียังไงอะไรยังไงนะครับท่านก็เลยไปรวมเทพมาเลย ที่จังหวัดชลบุรีเห็นตรงนี้นะฮะ
ครับ
ทาน
รวมไปถึงบาย
ลงทาน
ครับ
สีที่สามารถทำ
วันนี้มีอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีผู้ที่มีน้ำใจดีทั้งหลายเลยที่
ให้ได้ภายใน 3วันนะครับก็เลยระดมนะฮะระดมพละกำลังจากศิษยานุศิษย์ทั้งหมดนะครับมาร่วมทำนะฮะ
นำอาหารมานะครับมากมายนะครับหลากหลายคุณสมเกียรติช่วยขยายความหน่อยสิครับมี
ผลไม้นาเกลือนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กระเพาะปลาน้ำแดงร้านสอนชัยข้าวแกงปักใต้ ข้าวมันไก่คุณจีเน
อาจารย์มังกรนะฮะอาจารย์ยามังกรทีท่านก็จะเดินทางไปสอนพิเศษนะฮะต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ
นะครับ ขนมจีนเกษตรคอนสตรัคชั่นจำกัด กรจี คุณสุภาพรบางพระ ลอดช่องคุณไก่ น้ำดื่มคุณจันทาทิพย์ภูผาแดงมาทำบุญกันนะครับ
ยังไง คิดว่า ร่วมเป็นประชาสัมพันธ์เป็นกรณีพิเศษให้นะฮะแต่ว่าในส่วนพิธีการนะฮะเดี๋ยวเขาจะมี
เพราะว่ามาทำบุญในโอกาสเททองหลวงพระประธานนี่ไม่มีบ่อย
ครับท่าน
ขอขอบคุณสื่อสื่อมวลชนด้วยนะฮะสื่อท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็น
เลย นะครับมาเลยนะครับเอามีผู้น้ำใจดีเอาเชิญเลยนะครับ
มีผู้นะครับบริจาคนะครับอุทิศนะครับ
PTV ทีวีจากศรีราชาก็ดีแหลมฉบังก็ดีนะครับ
บุญแด่พ่อ
รวมไปแล้วก็
10,000 บาทนะครับก็จะมีการ
สื่อ จากทาง
จารึกชื่อไว้ที่
สถานีโทรทัศน์นะฮะ 3579 จากทางภาคตะวันออกนะฮะก็มาร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วย
ฐานองค์พระประธานด้วย เพราะฉะนั้นเลยนะครับตอนนี้ใครที่อยากจะแจ้งแสดงความจำนงก็บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะได้มี
watkhaophrakru นะครับแล้วก็
ทองคำแท่งนะครับ 1,000บาท
ตอนนี้กำลังมีเจ้าหน้าที่
ครับถ้าเป็นแผ่น
วิ่งไปเอามาอยู่นะครับ
แผ่นละ 100บาท
ครับแผ่นทองคำดวงก็
จากครูแห่งนี้นะครับ
นะครับ
199 บาท
199 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ ในช่วงนี้ก็อยากที่จะให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสนะครับคือมาแล้วนี่ลมพัดเย็นสบายแล้ว
ครับโอ้โหแล้วมองไปด้านล่างนี่เห็น
นะครับ ครับโอ้มีผู้ที่บริจาคแล้วนะครับคุณขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ถึงจะเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่การทำบุญนี่โอ้โหนะครับทำด้วยใจ
ครับ ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจนะครับ
เราจะทำมากจะทำน้อยนี่นะครับจิตใจแจ่มใสเบิกบานได้ไหม20 แท่งเอง
โอ้นะครับ
นะครับ
จะหมดแล้วนะครับทองคำแท่งนะครับ
ครับ
ประมาณ20 กว่าแท่งนะครับ
ครับทองคำแท่งก็ใกล้จะหมดแต่ว่าทองคำเรียบร้อยเนี่ยก็จะนำขึ้นไปเลย
ครับมีเจ้าหน้าที่นะครับมีเจ้าหน้าที่นำขึ้นไปหล่อหลอมนะครับ
อันนั้นนะครับครับจะเป็นคุณยายจะเป็นคุณปู่คุณหนูคุณน้องนะครับคนหนุ่มคนสาวเชิญเลย บุญทานกุศลนะครับแล้วก็การมีน้ำจิตน้ำใจดีเจ้าหน้าที่ของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยนะครับมาในวันนี้เห็นยิ่งลมพัดเย็นๆสบายๆคุณสมเกียรติ
โอ้โห ครับ
จะหาที่ใดเหมือนอีกเนี่ย
ใช่ฮะ
ไม่มีแล้วนะครับ
ถือว่า
เอาไว้ที่สำนักสงฆ์เขาพระครู
ครับก็ทยอยกันมานะครับมองไปทางโน้นโอ้โหนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้ความอนุเคราะห์นะครับ รถขึ้นลงนะครับบางกอกคาราวานนะครับมิตซูบิชิมอเตอร์แห่งประเทศไทยกลุ่มคาราวานพี่สู่น้องนะครับให้ความร่วมมือนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับนำท่านมีจิตศรัทธานะครับ ขึ้นรับส่งนะครับขึ้นรับส่ง
เดินทางมาถึงแล้วด้วยบรรดาญาติโยมก็ตามมาด้านหลังนะครับขอยินดีต้อนรับเลย แม่ มาพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับเจ้ยแจ้วจำเรียงเสียงใสเลย ในการที่จะมาร่วมแล้วแผ่นทองบ้างทองทำแท่งบ้างไม่ใช่วันนี้ที่ทอง บาทที่จะมาให้ที นะครับแล้วก็พระประธานครับ
ครับก็เป็น ทองก็มีนะครับ199 บาท
แต่ว่าน่าชื่นใจทางวัดนะครับได้จัดงานในครั้งนี้ เนี่ยแล้วเขาบอกว่าสังคมใดก็ตามนะคุณสมเกียรตินะครับสังคมใดก็ดีถ้าหากว่ามีผู้ที่มีจิตใจดีเนี่ยสังคมนั้นมีความสุข สังคมใดที่พอนะครับวันพระวันสำคัญเอาละครับ วันนี้ถ้าหากว่าท่านมาแล้วเนี่ยนะครับจะมีความรู้สึกแรกเลย เอาสำนักสงฆ์เขาพระครูต้อนรับท่านด้วยอากาศเย็นๆลมสบายๆนะครับ แม่ถ้าใครดวงจะแก้ผมอ่านดวงให้ก็ได้เหมือนกันนะครับจะรู้ว่าดวงดีดวงไม่ดียังไงแต่ถ้าหากว่าดวงท่านดีไม่ดีเอาไว้ที่ใต้ฐานพระประธานท่านนายกพุทธสมาคมถึงจะไทยมาด้วย เอาละครับคุณสาธรชีวิการโดยขอยินดีต้อนรับท่านนายกเลยนะครับสวัสดีครับท่านนายกและคณะท่านก็ทำบุญตลอดชีวิตเลยนะครับท่านนายกพุทธสมาคมถึงจะไทยเนี่ยนะครับแล้วก็
ไว้นะครับ
แล้วท่านมาเนี่ยนะครับไม่ได้มาคนเดียว มีผู้ติดตามมาเอาลูกเอาหลานมาจะได้ร่วมเห็นเจตนารมณ์ของท่านในการทำบุญนะครับ
ชื่นใจ
เอาละครับเอาละครับทำมากทำน้อยแต่ว่าทองคำแท่งเนี่ยนะเหลืออีกประมาณเท่าที่เราเห็นนี่นะครับ
ประมาณ20 แท่งเท่านั้น
หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีการเวียนต่อ เพราะฉะนั้นโอกาสดีของท่านนะครับ
การด้วยครับ
ครับ
เยี่ยมน้ำถวายพระด้วยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเลยนะครับเชิญทำบุญเลย โอ้นี่สื่อมวลชนก็มาบันทึกภาพเลยนะครับท่านที่เดินขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใสเห็นกล้องสายไปที่ไหนเนี่ยท่านยิ้มมาเลยนะครับยิ้มเกินร้อยเลย
ราชการจังหวัดชลบุรีครับนายประชาเตรัตน์
ครับ ท่านก็มาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระประธาน
วันนี้
ได้เวลา ใจใกล้แล้วนะ
นามสกุลนะครับส่วนทองแท่งนะครับแท่งละ 1,000 บาท
ได้มาประกอบพิธี วงโถงเทพเทวดาทั้งหลาย
นะครับส่วนทอง รวมของเราก็
เจ้าป่าเจ้าเขา
นะครับแผ่นละ 199 บาทเท่านั้นนะครับ
อยู่บริเวณที่นี้
ประมาณ6 กิโลเท่านั้นเองนะครับน้ำหนักทองคำแท่งของเรา
ให้เรา ความเจริญการ ใช้กิจการงานทั้งหลายรุ่งเรืองต่อไป
นะครับ
ครับท่านนายกครับ
แล้วก็ขอเชิญดาญาติโยมนะ
ทองคำแท่งใช่ไหมครับท่านนายก
ขึ้นมาได้เลยโยมนะ
ครับท่านนายกของเรานะครับ
โยมทำบุญปิดทองด้านล่างเรียบร้อยแล้ว
เขียนชื่อและตั้งจิตอธิษฐานแล้วหันหน้าไปทางประรำพิธีนะครับด้านบนนะครับ
ขึ้นมาบนนี้ ใครขึ้นมาก่อนโยมนั่งแถวหน้า
ท่านที่
จะได้เห็นวิธีของพระ
นะครับมา
เชิญเลยครับทองแผ่นนี้อยู่มากมายพอเลยนะครับ
นักการนิมนต์หลวงพ่อนะ
ที่จะต้อนรับท่าน
นั่งโซฟาถวายน้ำด้วยนะ
ทางคณะกรรมการได้จัดเตรียมไว้เยอะทีเดียวนะครับได้เยอะนะครับไว้รับรองท่านนะครับ
นะ
ผู้มีจิตศรัทธาใจบุญนะครับ
ครับ
พ่อที่มาแล้วนั่งบนโซฟา
ครับนะครับก็ถือว่าในช่วงยามนี้นะครับในช่วงนาทีนี้นี่หลายท่านมาโอ้โหด้วยความยินดีปรีดาเอานะครับขอบ
รู้นะโยม
ก็สนุกสนานไปกับท่านด้วย
นะครับทางด้านโน้นก็มีการปิดทองนะครับ ทำบุญพระประจำวัน
ทองหลวงพ่อผิว
ครับ
นะครับหลวงพ่อทันใจนะครับ
แล้วก็ท่านมาแล้วก็มีหนังสือนะครับหนังสือที่ระลึกงานในวันนี้พื้นฐานการทำสมาธิ
ครับ
เอาเขียนเสร็จแล้วช่วยยกมาทางด้านนี้หน่อยกันแล้วกันนะครับ เอา100 เดียว นะครับ เขียนดีๆเขียนสวยๆนะครับต้องการเอาทิศให้กับใครอย่างไรได้เลยครับ199 5 แผ่น5 แผ่น199เอาเลยครับโอ้ไปไปมามาแต่ตัวเองนะครับคุณแล้ว นี่นะครับแล้วก็บอกด้วยเช่นกันมีการศึกษาวิจัยหลายแห่งเลยนะครับนักวิทยาศาสตร์ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าการทำบุญเนี่ยจะมีผลทางจิตใจอุตส่าห์นะครับทำงานวิจัยวิเคราะห์ตอนหลังเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ยอมรับเลย ทำบุญแม้แต่เล็กน้อยเนี่ยจิตใจสบายเลย อย่างไร แล้วนะครับโอ้ปราบปลื้มจิตใจอย่างยิ่งเลย นี่ก็จะได้รับการบรรเทา ที่จะไม่เกิดขึ้นมีชื่อเสียงก็เยี่ยมเลยเอาละครับคุณสมเกียรติอธิบายต่อแล้วนะครับ
การสร้างบุญนะครับสร้างบุญนะครับสร้างด้วยจิตใจนะครับทำด้วยใจทำแล้วก็ทำบุญนะครับ การทำบุญนะครับ ส่วนทองคำแผ่นนะครับแผ่นละ100 บาทเท่านั้นนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ
เอาละครับเจ้าหน้าที่เราก็รับเงินรับทอง
ก็เป็นเหรียญทองเหรียญ50 สตางค์หรือ25 สตางค์
ท่านที่มีเหรียญเยอะๆนะฮะ ถ้ามีเหรียญเยอะเอาไปใส่บาตรพระประจำวัดได้เลยนะครับ
เป็นเหรียญบาทได้ฮะแต่จะเป็นเหรียญทองเหรียญทองหล่อพระได้ครับเหรียญทองหล่อพระได้
เหรียญทองหล่อพระได้ เหรียญที่ ธัญโรจน์และครอบครัว10,000 บาท
เช่นเดียวกันนะครับขออนุโมทนาบุญครั้งนี้
เอาละครับเดี๋ยวก็จะได้มี ผู้ที่ตอนนี้กำลัง ทำกิจการรุ่งเรืองนะครับมัวเธออะไรเนี่ยชาวเขาหรือว่าคอนโดขายดิบขายดีเลยนะครับขอให้เป็นอย่างนั้น ว่ากันไปเลยนะครับ มีโอกาสนะครับได้มาร่วมในพิธีกันนะครับใกล้แล้วตอนนี้ ทุกวิญญาณ นะครับก็ ท่านที่เขียน ทองแท่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวเอามาไว้ที่ตรงโต๊ะนี้แล้วก็เอาทองแท่งนะครับ ทองแท่งก็1,000นะครับในการร่วมสมทบเพื่อที่จะได้เป็นบุญเป็นกุศลนะครับโอ้โหแข็งแรงจริงๆเลย นะครับ ก็เหลือกันเท่าที่เราเห็นนี้นะครับจูนว่าทอง แผ่นยังเหลืออีกเยอะเลยทีเดียว นะครับก็ ธนพันธ์อาราดีครับเดี๋ยวเขาก็กำลังดำเนินการอยู่อ่ะ เลือกดูนะครับจะตรงไหนอย่างไร
นะครับแจกให้ท่านนะครับแจกให้ท่านฟรีนะครับ
ทางด้านโน้นก็บอก
มีอาหาร
อาหารจะมีอยู่นะครับ ไปกันที่โรงทานไปดื่มน้ำไปรับประทานอาหารสบายอกสบายใจดีแล้วก็เชิญ เชิญนะครับเชิญครับท่านครับ โดยเฉพาะเขียน นะครับ ที่บริษัทที่ต่างนะครับต้นทองนะครับ ครับขณะนี้ก็เริ่มพิธีบวงสรวง เทพเทวาแล้ว นะครับ ท่านผู้บริหารที่กระทรวงที่มาผมก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ด้านล่างก็อาจจะรอสักครู่ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้ ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสได้ขึ้นไปร่วมในพิธี ด้านบนนะครับ